เสนอข่าวโดย สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น
สามแสนไม่ใช่ครับ มันมีทั้งโครงการเก่าโครงการใหม่ที่มันยังต้องจ่ายตามห่วงเวลาที่มีอยู่ถนนเส้นทางบางเส้นทางทำมาสามปีเขาทยอยจ่ายรายปี
สิบแปดนาฬิกาหนึ่งนาทีมาติดตามข่าวกับดิฉันอัชราจ้อยจาดจากสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น ค่ะปลัดกทมนะคะตั้งเป้าฉีดวัคซีนโควิดวันแรกที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะคะห้าร้อยคนค่ะขณะฉีดวัคซีนให้กับประชาชนคลองเตยแล้ว หนึ่งหมื่นหกพัน คน นางศิลปสุรวีแสงศูนย์ปลัดกทมเผยว่าตั้งเป้าการฉีดวัคซีนวันแรกที่จุดเซ็นทรัลลาดพร้าวประมาณห้าร้อยคนในกลุ่มอาชีพเสี่ยงเช่นผู้ให้บริการสาธารณะคนขับแท็กซี่คนขับรถเมล์ส่วนประชาชนทั่วไปนะคะขอให้รอติดตามข้อมูลซึ่งอีกไม่กี่วันจะชัดเจนโดยในวันถัดไปจะไปเปิดที่สามย่านมิตรทาวน์และเดอะมอลล์บางกะปิส่วนคลัสเตอร์ชุมชนคลองเตยที่มีประชากร เก้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน คนได้เข้าฉีดวัคซีนโดยตั้งเป้าที่ สามถึงสี่พัน คนต่อวันโดยเป้าหมายตามที่รัฐบาลกำหนดไว้ที่ร้อยละเจ็ดสิบประมาณ ห้าหมื่น คนขณะนี้ฉีดแล้วร้อยละสามสิบประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน คนค่ะคาดว่าจะใช้เวลาเป็นเดือนจึงจะครบทั้งเข็มที่หนึ่งและสองส่วนความพร้อมในเดือนมิถุนายนที่จะฉีดให้กับกลุ่มผู้สูงอายุและเจ็ดกลุ่มโรคเสี่ยงกทมพร้อมตั้ง สิบสี่ จุดฉีดวัคซีนให้ครอบคลุมกทมค่ะและเตรียมจะขยายเพิ่มอีก สิบเอ็ด จุดเป็น ยี่สิบห้า จุดต่อไปซึ่งอยู่ระหว่างประสาน partner ร่วมกับกทมโดยคาดว่าจะฉีดวัคซีนให้ประชาชนวันละ ห้าหมื่น คนส่วนการควบคุมการแพร่ระบาดที่ไม่สามารถทำได้เหมือนสมุทรสาครนั้นเนื่องจากกทมแตกต่างจากสมุทรสาครที่ส่วนใหญ่ผู้ติดเชื้อจะเป็นแรงงานต่างด้าวส่วนการส่งต่อผู้ป่วยทุกวันนี้นะคะกทมส่งต่อผู้ป่วยไม่ต่ำกว่าวันละสามร้อยรายพร้อมตั้งศูนย์ที่บางมดเพื่อรองรับผู้ป่วยสีเขียวเป็นสีเหลือง สี่ร้อย เตียงค่ะทางนี้ศักยภาพหากมีกรณีผู้ป่วยเพิ่มมากขึ้นนั้นจะส่งต่อไปโรงพยาบาลบุษราคัมอิมแพคเมืองทองธานีทั้งนี้นางศิลปสุระบุด้วยว่าสิ่งที่อยากได้คือความร่วมมือของประชาชนค่ะเพราะว่ายังมีประชาชนกว่าร้อยละห้าสิบที่ไม่ให้ความร่วมมือกับทางเจ้าหน้าที่ปตท.และบางจากนะคะประกาศปรับลดราคาน้ำมันค่ะกลุ่มเบนซินและแก๊สโซฮอล์สี่สิบ สตางค์ อี แปดห้า ลง ยี่สิบ สตางค์ส่วนดีเซลลง สามสิบ สตางค์มีผลวันพรุ่งนี้ค่ะ บริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชนและบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนประกาศปรับลดราคาน้ำมันกลุ่มเบนซินและแก๊สโซฮอล์ทุกชนิด สี่สิบ สตางค์ต่อลิตรยกเว้น อี แปดห้า ปรับลดลง ยี่สิบ สตางค์ต่อลิตรค่ะส่วนกลุ่มดีเซลนะคะลดลง สามสิบ สตางค์ต่อลิตรมีผลวันพรุ่งนี้ในวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกาเป็นต้นไป โดยส่งผลให้ราคาน้ำมันขายปลีกในพื้นที่กรุงเทพมหานครเป็นดังนี้ดีเซลอยู่ที่ลิตรละ ยี่สิบสี่บาทยี่สิบเก้า สตางค์ต่อลิตร ดีเซล บี เจ็ด บี เจ็ด นะคะอยู่ที่ลิตรละ ยี่สิบเจ็ดบาทยี่สิบเก้า สตางค์ บี ยี่สิบ อยู่ที่ลิตรละ ยี่สิบสี่บาทสี่ สตางค์ค่ะแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า ลิตรละ ยี่สิบเจ็ดบาทสามสิบห้า สตางค์แก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด ลิตรละ ยี่สิบเจ็ดบาทแปด สตางค์ อี ยี่สิบ ลิตรละ ยี่สิบห้าบาทแปดสิบสี่ สตางค์ อี แปดสิบห้า ลิตรละ ยี่สิบเอ็ดบาทห้าสิบเก้า สตางค์และเบนซินเฉพาะปตท.อยู่ที่ลิตรละ สามสิบสี่บาทเจ็ดสิบหก สตางค์ค่ะทั้งนี้ราคาขายปลีกดังกล่าวยังไม่รวมภาษีบำรุงท้องถิ่น ปิดท้ายที่ข่าวประชาสัมพันธ์นะคะสภากาชาดไทยค่ะเปิดรับบริจาคเงินเพื่อจัดชุดทานน้ำใจไปมอบให้กับประชาชนที่ต้องกักกันตน สำนักงานจัดหารายได้สภากาชาดไทยเปิดรับบริจาคเงินเพื่อจัดชุดทานน้ำใจไปมอบให้กับประชาชนที่ต้องกักกันตนผู้สูงวัยที่ช่วยเหลือตนเองไม่ได้และไร้ที่พึ่งเพื่อลดความเสี่ยงป้องกันและเยียวยาในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ค่ะผ่านการดำเนินงานของสำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์สำนักงานบริหารกิจการเหล่ากาชาดสถานีกาชาดเหล่ากาชาดจังหวัดและกิ่งกาชาดอำเภอในโครงการพลังใจ เก้าสิบเก้า บาทก้าวผ่านวิกฤตโควิด สิบเก้า ค่ะโดยสามารถบริจาคเงินผ่านทาง คิว อาร์ Code e-donation นะคะรับสิทธิ์ลดหย่อนภาษีได้โดยที่ไม่ต้องขอรับใบเสร็จหรือว่าบริจาคเงินผ่านทางบัญชีธนาคารกสิกรไทยสาขาสำนักสีลมชื่อบัญชีสภากาชาดไทยเพื่อภัยพิบัติประเภทบัญชีกระแสรายวันค่ะเลขที่ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ศูนย์และธนาคารกรุงไทยสาขาสุรวงศ์ชื่อบัญชีสำนักงานจัดหารายได้สภากาชาดไทยประเภทบัญชีกระแสรายวันเลขที่ ศูนย์ สอง สาม หก ศูนย์ หก เจ็ด เก้า เก้า ศูนย์ ค่ะ จบการเสนอข่าว สิบแปดนาฬิกาหกนาทีค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN